สวัสดีครับพบกับเก่งครับ ผมครับ Boxing diy วันนี้ผมจะมาแนะนำครับ ในรูปแบบของมวยไทยนะครับ การล็อกวงในมวยเข่านะครับ คือ การวันนี้ผมจะแนะนำคือการ จับคู่ต่อสู้ จับคีบคอคู่ต่อสู้แล้วตีเข่ายังไงให้ได้เปรียบนะครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิชามวยไทยเป็นวิชาที่อันตรายนะครับ ผมไม่แนะนำให้ไปรังแกผู้อื่นนะครับ อันนี้ผมจะจะเน้นย้ำอยู่ตลอดนะครับ เอาละครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเวลาครับ คือ เราจะทำยังไงจะไม่ให้เราเสียหลักนะครับ คือแบบว่าไงอ่ะ คือ ไม่ให้เราล้มง่ายอ่ะ ผมก็พูดไม่ค่อยถูกนะครับ คือดูนะครับ ดูการยืน เราจะย่อตัวนิดนึง นะครับ เราอย่าไปยืนตัวตรงอย่างนี้ครับ ขาชิดอย่างนี้ล้มง่ายครับ ย่อตัวนิดนึงกาดมวยครับ ปึ๊บ สมมติคู่ต่อสู้วิ่งเข้ามาหาเราอย่างเงี้ย จะกอดคอ จะกลับคอเราตีเข่าอย่างเงี้ย เราอยู่อย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ดู ขาแขนแขนปึ๊บ ปิด ตามองคู่ต่อสู้ ปิด ปึ๊บ เขาเข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราย่อตัวนิดนึง ปึ๊บ เราดัน แขนเขาจะมาคีบคอแบบปึ๊บ เราอย่าไปปล่อยอย่างนี้ ถ้าปล่อยเขาคีบคอเราเขาตีเข่าเราได้ ใช่ไหมล่ะ ปึ๊บ หน้างอ หน้าคว่ำ มือบล็อก ย่อตัวนิดนึง ไม่ล้มง่ายครับ ถ้าทำอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เราพยายามอย่าให้เขาเข้า สอดเข้าในเราได้ เราปิดไว้ เราสอด เขาต้องมาเราสอดสู้ ปึ๊บ พอเราสอดไปสอดมาเราได้จังหวะเราคีบคอเลย เนี่ยแหละ คีบคอ คีบคอปึ๊บ ใช้ ช่วงนี้ครับ ดันเข้าไว้ กด กดเห็นไหมครับ นี่ปึ๊บ นะครับ ถ้าฝึกครับ ดูตามท่าผมได้เลยครับ ปึ๊บ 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 ไอ้เห็นไหมครับ ปึ๊บ พอจับได้ จับคอเขาได้ปึ๊บ กดมาก่อนทีนึง ดันมาก่อน แล้วก็ตีเข่าเข้าไปครับ จะเข้าท้องเข้านี้ เข้าคาง ครับ ได้หมดครับ ครับ ที่ผมมาแนะนำนี่คือเป็นวิชามวยไทยครับ วิชามวยไทยอาชีพทั้งสิ้นเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กิ้งกลิ้งให้ผมด้วยนะครับ เพราะจะไม่ได้พลาด เพราะจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะเอาแนะนำ เคล็ดลับของวิชามวยไทย มวยสากลมีหมดครับ ว่าจะเอาเคล็ดลับไหนมาบอกครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ